ครับ สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชิลๆกับบรรยากาศชายหาดบ้านอ่าวจิกนะครับ เป็นชายหาดที่สวยมากนะครับ สวยทอดยาวขาวสะอาด น้ำใสนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงานะครับ ชายหาดที่นี่เหมาะแก่การพักผ่อนอาบแดดและก็กินอาหารนะครับ ขอพี่น้องมาเที่ยวได้นะครับ ครับ หาดสวยมากนะครับ ลมดีมาก ลมทะเลพัดเย็นดีมากครับ คลื่นก็สวยครับ เชิญได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ